สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 ครับวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็ปล่อยว่าวไว้เมื่อคืนครับเป็นว่าวเวียดนามตัวเก่งครับ250 เซนติเมตรนะครับเป็นว่าวกะลานนะครับ ก็จะมาดูผลงานวันนี้ว่ามันสอดแจ้งไหมนะครับ ไปดูกันเลยมันสอดแจ้งไหม ถ้าดูอย่างนี้ก็น่าจะพอทราบเลยสอดแจ้งครับลมเบามากครับ ดูนะครับว่าวข้างบน นู่นนะครับ ไหนว่าวทีนี้ กล้องครับกล้อง เห็นว่าวไหม โอ้ยเห็นแล้วครับนะ ครับว่าว แต่กล้องยังโฟกัสยังไม่ได้ครับโอ้ยได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ซูมเต็มที่เลยครับได้เท่านี้เลยครับ ก็มันอยู่ห่างกันประมาณ200 กว่าเมตรนะครับนี่ ได้เท่านี้นะครับ เป็นว่าวกะลานครับ250 เซนติเมตรเป็นว่าวเวียดนามครับไม่ได้ขึ้นลำสนู เอาได้แล้วครับนี่นะครับ ก็สามารถที่จะลอยลมได้สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ลมก็มี อยู่นะครับ10หน่อยๆ13 14หรือเปล่านะครับลมกลางคืนนะส่วนลมกลางวันก็17 18ไหมวันนี้นะครับ สำหรับกลางคืนสายเบาก็ขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นว่าวเบานะครับ ก็คือปีกอ่อนนั่นเองนะครับก็เล่นลม ได้ไม่เกิน20ครับคิดว่านะ ประมาณ10 ถึง 20ครับว่าวตัวนี้ เอาไว้เล่นลมวันไหนที่ลมหนาวเบาๆนะครับแต่เป็นลมหนาวก็เล่นได้นะครับตรงนี้ สายเบาติดไฟได้ครับแต่ทำไมไฟดับเมื่อคืนไฟ ถ่านหมดหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ถ่านหมดไหมนะครับ สวยงามเลยครับ ซูมเข้าซูมออก โอเคเราจะไปดึงลงกันเลยครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวดึงลงกันครับฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับติดตามเราด้วยนะครับครับผมไปดึงลงกันเลยครับไป โอเค ครับ ดึงลงกันเลยนะครับพี่น้อง โอเคจับได้ครับจับได้ สวยงามเลยครับ สวยงามอีกแล้วครับวันนี้ อาจจะเอียงไปนิดนึงนะครับ โอ้ย เหนื่อยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้อง ผักกาดแล้วก็น้องข้าวหอมด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์แล้วจะไปโรงเรียนนะครับก็เดี๋ยวเย็นๆมาปล่อย ว่าวกันต่อเลยนะครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะลมมันเบานะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายธกสครับเจอกันเย็นนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ